นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โพธิสัตโตจะมัทรีจะสัมโมทมานา สักกะทัตติเย อัสสะเมวะสิงสุ ชูชะโกปิกุมาเรคะเหตวาสัตถีโยชนังมัคคังปฏิปะชิงตีณบัดนี้อาตมาภาพ จะได้รับประทานวิสัชนาพระสัทธรรมเทศนา ในพระเวสสันดรชาดก มหาราชกัณฑ์ที่ 11 สืบอนุสนธิเทศนาต่อไป เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินตามความกระแสวาระพระบาลีดังต่อไปนี้ โพธิสัตโตจะมัทธีจะสัมโมทมานา ฝ่ายกษัตริย์ทั้งสองพระองค์คือพระเวสสันดรโพธิสัตว์และนางพญามัทรีทรงชื่นชมทานบารมีประทับยับยั้งอยู่ในอาสมที่ท้าวโกสีทรงประทานให้ ชูชะโกปิฝ่ายว่าชูชกพราหมณ์ ก็พาสองกุมารรีบเร่งเดินทางไปจนล่วงมัคคาได้60 โยชน์ โดยคณนาครั้งนั้นเทพเจ้าในราวป่า ก็มากระทำการอภิบาลรักษาสองกุมารให้ปลอดภัย เมื่อสุริยาอัสดงคตแล้ว ชูชกพราหมณ์ผูกกุมารไว้กับกอไม้มิให้หนี ให้บรรทมเหนือพื้นปฐพีน่าเวทนา ส่วนตัวชูชกนั้น ปีนขึ้นไปนอนบนข้าคบไม้เพราะกลัวสัตว์ร้ายจะเบียดเบียน ขณะเมื่อชูชกขึ้นไป นอนหลับแล้ว เทพบุตรตนหนึ่งก็นิรมิตเพศเป็นพระเวสสันดรราชฤาษีและเทพธิดาองค์หนึ่ง ก็นิรมิตเพศเป็นพระนางมัทรี มาแก้สองกุมารออกจากกอไม้ให้บริโภคทิพยโภชนาหาร ประดับประดาตกแต่งกายแล้วให้บรรทมเหนือทิพยไสยญาติซึ่งมีสัมผัสอันอ่อนนุ่ม ครั้นถึงเวลาจวนสว่างเทพเจ้าทั้งสองพระองค์ ก็ให้สองกุมารบรรทมอยู่ โดยอาการที่ชูชก พราหมณ์ผูกไว้ สองกุมาร ก็ปราศจากภัยอันตรายด้วยความอนุเคราะห์แห่งเทพพยดา ฝ่ายชูชกฉลาดตั้งใจจะพาสองกุมารไปสู่กรุงกริงคราช แต่ด้วยเทพเจ้าเข้าดลใจจึงบันดาลให้ชูชกพราหมณ์เดินผิดทางไปตราบเท่าถึงเชตุดรราชธานี ตังทิวสังปัจจุสาลสกาเลสัญชโย ในวันเมื่อชูชกพราหมณ์พาสองกุมารมาถึงพระพาราเชตุดรนั้น ใน เวลาปัจจุสมัย สมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยผู้พระอัยกาก็ทรงสุบินนิมิตผิดประหลาดว่าขณะเมื่อพระองค์ทรงประทับนั่งอยู่ในศาลาวินิจฉัยคดี ยังมีบุรุษผู้หนึ่งรูปร่างดำทะมึนมหึมา ถือดอกปทุมตรงเข้ามาถวายไว้ในพระหัตถ์พระองค์ทรงรับ แล้วก็ประดับ ไว้ที่พระกรทั้งสอง ละอองเกสรแห่งดอกประทุมนั้นได้ตกลง พระสวง ของพระองค์ทรงพระสุบินนิมิตได้เพียงเท่านี้ ก็ทรงตื่นจากพระบรรทม จึงเสด็จออกสู่ท้องพระโรงแต่เช้า ตรัสเล่าความฝันให้โหรทำนาย โหรทั้งหลายก็ทำนายว่าพระญาติพระวงศ์ที่พลัดพรากจากกันไปจะได้กลับมาประสบพบกัน ขณะนั้น พอเทพเจ้าเข้าดลใจให้ชูชกพาสองกุมารเข้ามาสู่ที่ใกล้ท้องพระโรง เมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นแต่ไกล ก็ตรัสชมเชยว่าสองกุมารนั้นงดงามหนักหนาท่าทางกิริยาคล้ายแม่กันหาพ่อชาลี แล้วก็รีบรับสั่งให้อมาตย์ให้ไปพาพราหมณ์และสองกุมารเข้ามาสู่ที่เฝ้า แล้วพระองค์ก็ตรัสถามชูชกพราหมณ์เป็นบาทพระคาถาว่ากุโตนุภารัตวาชะ อิเมอาเนสิทารเก อัจฉรัตถมนุปปัตโตกุโตอัคคัจฉสิพรัมมนาดังนี้แปลความว่าดูก่อนพราหมณ์ภารทวาชโคตท่านพาสองกุมารนี้มาจากประเทศที่ใด ไกลหรือใกล้สักกี่วัน จึงมาถึงแว่นแคว้นของเราณบัดนี้ฝ่ายชูชกก็กราบทูลว่าอันสองกุมารนี้ พระเวสสันดรราชฤาษีพระราชทานมา ข้าพเจ้ารอนแรมมาสิ้นเวลา15 วันพอดี สมเด็จพระเจ้ากรุงศรีพี <coughs> จึงตรัส ซักต่อไปว่าดูก่อนพราหมณ์ เราจะเชื่อถ้อยคำของท่านกระไรได้ เพราะว่าใครเลยจะมีศรัทธาถึงแก่กล้าสละลูกให้เป็นทาน เหล่านี้ยังไม่เคยเห็นมีปรากฏเลย ชูชะโกปิฝ่ายชูชกพราหมณ์ เมื่อจะทูลความให้พระองค์ทรงเชื่อถือจึงได้ทูลเป็นบาทพระคาถาว่าโยยาจะตังปฏิถาสิ ภูตานัง ทะระนีริวะ โสเมเวสสันตโรราชาปุตเตทาสิวะเนวะสัง ดังนี้เป็นต้น แปลความว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐพระเวสสันดรนั้น ย่อมเป็นที่พึ่งของยาจกทั้งหลาย อนุมานเปรียบเหมือน พืชพันธุ์ เป็นที่พึ่งของเหล่าสัตว์ทั้งหลายฉะนั้น พระองค์แม้เสด็จประทับอยู่ท่ามกลางป่าก็ยังมีพระราชศรัทธา ทรงบริจาคพระราชโอรสพระธิดาให้เป็นทานแก่ข้าพระพุทธเจ้า อันหนึ่งเล่าพระองค์ย่อมเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเหล่ายาจกทั้งหลาย ประดุจดังว่ามหาสมุทรเป็นที่รวมขังน้ำฉะนั้น ตังสุตตวา อมัจจา เมื่ออมาตย์ทั้งหลายที่เฝ้าอยู่หน้าที่พระที่นั่งได้สดับคำชูชกพราหมณ์กราบทูลดังนั้น ก็พากันติเตียนพระเวสสันดรว่า พระเวสสันดรนี้ น้ำพระทัยช่างกะไลเลย แม้แต่พระโอรสและพระธิดาก็ยังทรงบริจาคได้ ช่างไม่มีความอาลัยกรุณาสงสาร ฝ่ายพระชาลีราชกุมารเมื่อได้ทรงสดับคำติเตียนพระราชบิดาจึงกราบทูลพระอัยกาว่า พระพุทธเจ้าข้าบัดนี้พระบิดาตกยากมิได้มีข้าทาสหญิงชายช้างม้าราชรถและทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เหมือนอย่างการก่อนๆ เพราะฉะนั้นพระบิดาจึงบริจาคข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองให้เป็นทาน สมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยจึงตรัสปลอบพระเจ้าหลานว่าดูก่อนพ่อชาลี เราทั้งหลายจะได้ติเตียนทานบารมีแห่งพระบิดาของเจ้านั้นหามิได้ เราทั้งหลายชื่นชมยินดีด้วยทานบารมีนั้น ดูก่อนพ่อชาลีเมื่อบิดาเจ้าให้เจ้าทั้งสองแก่พราหมณ์มา บิดาเจ้ายังมีหัวใจเป็นอุเบกขาหรือเศร้าโศกเป็นประการใด พระชาลีก็ทูลเนื้อความถวายดุจวิสัชนาแล้วในหนหลัง อัฏฐสัญชโย เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยทอดพระเนตรเห็นสองกุมารประทับนั่งไม่ห่างไกลจากชูชกพราหมณ์ จึงตรัสว่าดูก่อนพ่อชาลีแม่กันหา เมื่อก่อนเจ้าทั้งสองเคยขึ้นนั่งตักของอัยกาบัดนี้ไฉนเจ้าจึงนั่งอยู่ห่างไกล พระชาลี ราชกุมารจึงถวายกราบทูลว่าบัดนี้ข้าพระบาททั้งสอง ยังเป็นทาสของพราหมณ์เพราะฉะนั้นจึงนั่งอยู่ห่างไกลพระอัยกา พระเจ้ากรุงสัญชัยจึงตรัสว่าดูก่อนพ่อชาลี เจ้าอย่ากล่าวดังนี้เลยเสียดแทงหัวใจอัยกานัก อัยกาจะไม่ปล่อยให้เจ้าเป็นทาสต่อไป บิดาเจ้าได้คาดค่าตีราคาเจ้าทั้งสองไว้เท่าไร จงบอกอัยกา พระชาลีก็กราบทูลมูลค่าตามที่พระเวสสันดรทรงกำหนดไว้ทุกประการ เมื่อพระเจ้ากรุงสัญชัยได้ทรงสดับดังนั้นก็ตรัสสั่ง อมาตย์ ให้ไปนำเอาทรัพย์มาพระราชทานแก่ชูชกพราหมณ์ เป็นการไถ่สองกุมารครบจำนวนตามที่พระเวสสันดรได้คาดค่าไว้ และ ทรงพระราชทานปราสาท7ชั้นเป็นรางวัลพิเศษแก่พราหมณ์ชูชกอีก ชูชก พราหมณ์เมื่อได้รับพระราชทานรางวัลแล้วก็เป็นผู้มีบริวารยศมาก จึงขึ้นสู่มหาปราสาทแล้วบริโภคโภชนาหารอันมีรสอร่อยเลิศมีประการต่างๆแล้วก็เสวยสุขสำราญอยู่ในปราสาทนั้น เทวขัตติยา ปางเมื่อกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทรงไถ่พระเจ้าหลานให้เป็นไทยแล้วพระอัยกาก็ทรงอุ้มพ่อชาลีพระอัยกีก็ทรงอุ้มแก้วกันหาแล้วทรงพาขึ้นสู่ปรางปราสาทเพื่อสงชำระสะ สงคงคาประดับประดาองค์ด้วยเครื่องทรงอันวิจิตร แล้วพระชาลีก็ประทับ นั่งบนตักพระอัยกา แก้วกันหาก็นั่งตักพระอัยกี ลำดับนั้นพระเจ้ากรุงศรีพี จึงตรัสถามพระชาลีเป็นบาทพระคาถาว่ากัจจิอุโภอโรคาเต ชาลิมาตาปิตาตะวะกัจจิ อุนเฉนะยาเป็นติกัจจิมูละพลาพะหู ดังนี้เป็นต้นแปลความว่าดูก่อนพ่อชาลี มารดาบิดาของเจ้ายังหาโรคเบียดเบียนมิได้เป็นสุขสบายอยู่หรือ พลาผลไม้ในราวป่า ยังมีพอแสวงหาเป็นอาหารอยู่หรือ ทั้งเหลือบยุงบุ้งล่านลิ้นและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายตลอดจนมฤคลาด ไม่มีมาราวีบ้างหรือประการใด ตังสุตตวาชาลีกุมาโร เมื่อพระชาลีราชกุมารได้ทรงสดับสาร ที่พระอัยกาตรัสถามจึงกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพระมารดาบิดาของข้าพระพุทธเจ้านั้น หาอันตรายด้วยโรคภัยและมฤคลายมิได้ มูลพลาหารทั้งหลาย ก็พอเลี้ยงอัตภาพลำบากอยู่แต่พระมารดาพอรุ่งเช้าก็เสด็จเข้าสู่ป่าแสวงหาพลาผลไม้ กลับมาต่อเวลาเย็นกว่าจะได้บริโภคก็เมื่อราตรีจนพระวรกายของพระแม่เจ้ามัทรีนั้นซูบผอม พระแม่เจ้าทรงกระหมวดมุ่มพระเกศาเป็นตาปิสินี นมัสการกองอัคคีอย่างพระบิดา ครั้น เมื่อพระชาลี ทูลความลำบากถวายพระอัยกาดังนี้แล้ว เมื่อ จะทูลเตือนให้ รับพระบิดามารดาจึงทูลความ เป็นบาทพระคาถาว่าปุตเตปิโยมนุสสานังโลกัสมิงอุปชิสุง นะหิ นูนัมหากังอายกสะปุตเตเสนโห อชายถะ ดังนี้แปลความว่าข้าแต่สมเด็จพระอัยกาบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ สิ่ง อื่นที่เป็นที่รักยิ่งเสมอด้วยบุตรย่อมไม่มีแต่น้ำพระทัย ของพระอัยกาเจ้านี้ดูเหมือนมิได้ ทรงสิเนหาอาลัยในพระราชบุตรของพระองค์เลยพระพุทธเจ้าข้า ตะโตราชา ลำดับนั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยเมื่อจะทรงแสดงความรู้สึกสำนึกถึงความ พลั้งพลาดของพระองค์จึงตรัสเป็นบาทพระคาถาว่า ทุกกะ ตัญจะ หิโนโปตะภูนะหัจจังกะตังมะยา โยหังสิวินังวจนาปัปพาเชสิงอทูสกัง ดังนี้ แปลความว่าดูก่อนพ่อชาลีพระอัยกานี้เป็นผู้ผิด ได้กระทำความเสื่อมเสียไว้ไม่เข้าทีเพราะอัยกาเชื่อถ้อยคำของประชาชนชาวสีพีจึงได้ขับพ่อของเจ้าผู้หาความผิดมิได้จากพารา ดูก่อนพ่อชาลี ต่อแต่นี้ทรัพย์สมบัติสิ่งใดแต่บรรดาในศรีวิรัต เราขอมอบเวรราชสมบัติแก่เจ้าเวสสันดร ขอให้พ่อชาลีจงเร่งไปอัญเชิญบิดาของเจ้าเข้ามาในบัดนี้ ชาลีกุมาโรฝ่ายพระชาลี ราชกุมารจึงกราบทูลพระอัยกาว่า พระพุทธเจ้าข้า ถ้าให้ข้าพระพุทธเจ้าออกไปที่ไหนพระราชบิดาจะทรงเชื่อฟัง คงจะไม่เสด็จมาขอพระอัยกาจงเสด็จไปเอง แล้วทรงอภิเษกให้ครอบครองราชสมบัติ นั่นแหละจึงจะเป็นการสมควร ตะโตเสนาปติราชา ลำดับนั้น สมเด็จพระเจ้ากรุงศรีสัญชัยจึงผินพระพักตร์มาตรัสสั่งเสนาบดีให้ตระเตรียมจตุรงโยธี ขึ้นสี่เหล่าคือพลช้างพลม้าพลรถพลเดินเท้าให้เสร็จภายใน7 วันและให้ประกาศแก่ชาวพระนครทั้งหลายว่าใครประสงค์จะติดตามไปรับเสด็จพระเวสสันดรก็ให้ตามไปได้ดังปรารถนา เมื่อจัดเหล่าโยธาสำเร็จแล้วก็มีพระราชบัญชาให้ตกแต่งมรรคาตั้งแต่กรุงเชตุดรจนกระทั่งถึงเขาวงกตคีรี ให้กว้างได้8 อุสุภะโดยประมาณ และ รับสั่งให้จัดการมีมหรสพเล่นรับเสด็จทุกระยะทางเหล่าโยธาก็พากันตกแต่งมรรคาสำเร็จเรียบร้อยพร้อมเพรียง ในกำหนด7 วันตามพระบัญชา เอวังราชาปางเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัย รับสั่งให้เตรียมโยธาและให้ตกแต่งมรรคาอยู่นั้น ชูชะโกปิ ฝ่ายชูชกพราหมณ์เมื่อบริโภคอาหารมากเกินประมาณมิสามารถจะยังไฟธาตุให้ย่อยได้ ก็ กระทำการกิริยาตาย พระเจ้า สัญชัยจึงรับสั่งให้กระทำสรีระชาปนกิจสำเร็จแล้วจึงมีรับสั่งให้ประกาศหาญาติที่จะรับมรดกไป เมื่อหาญาติผู้รับมรดกมิได้สมบัติของพราหมณ์ก็ตกเป็นของหลวงหมดสิ้นตามโบราณราชประเพณีสัตตเมธิวเส ครั้น เมื่อ ถึงวันคำรบเจ็ด เหล่าเสนา12อักโขพินีก็เตรียมไว้พร้อมเพียงตามพระบัญชา สมเด็จพระเจ้ากรุงสัญชัยพร้อมด้วยยศบริวาร ก็เสด็จจากนครหลวงคมนาการออกจากราชธานี โดยมีพระชาลีเป็นมัคคุเทศก์ผู้เสด็จนำทาง ตะ มัตถังปกาเสนโตสัท ถาอาหะ อัฏฐอันใด ซึ่งยังมิได้ปรากฏสมเด็จพระบรมศาสดาศรีสุคตทศพล เมื่อจะทรงแสดงอัฏฐะอันนั้นให้ปรากฏแจ้งชัดจึงมีพระพุทธดำรัสตรัสว่าสาเสนามหติงอาสิ วิยุตตา สิวิภาหินีชาลินามัคคนาเยนะ วังกังปายาสิปัปพพัง โกนจานะทติ มาตังโคกุญชโรสัตถิหายโน กัจฉายะ พัชชมานายะโกนจัง ณทติวะ ละโนดังนี้เป็นต้นแปลความตามพระพุทธนิพนธ์ภาษิตนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จตุรงโยธาทั้งสี่เหล่าซึ่งเป็นเสนาของพระเจ้ากรุงสัญชัย อันเสด็จยาตราออกจากพาราณการครั้งนั้นมีประมาณมากหนักหนาคณนาได้ถึง16อักโขพินี มีพระชาลีเป็นมัคคุเทศก์เสด็จนำเป็นทัพหน้า มีพระอัยกาเป็นทัพหลวงเสด็จตามหลัง พากันเสด็จลุล่วงเข้าไปสู่แนวพนาภัย เพื่อจะเสด็จไปยังกรุง เขาวงกตคีรีเป็นที่ประทับบำเพ็ญพจน์แห่งพระเวสสันดรราชฤาษี พญากุญชรหัสดีปัจจยนาคตัวประเสริฐอันเกิดมาคู่สร้างพระโพธิญาณ ที่พราหมณ์ทั้ง8รับพระราชทานไปสู่เมืองกลิงคราชจนเป็นเหตุให้ ชาวพระนครศรีพีขับไล่พระองค์ออกจากพารานั้น ครั้นฝนฟ้าในนครกลิงคราชบริบูรณ์ดีแล้ว ชาวกลิงคราชก็ถวายคืนพญาหัสดีแก่พระเจ้ากรุงสัญชัย มีรูปร่างใหญ่สมบูรณ์ด้วยกำลัง นานได้ถึง60 ปี กำลังจึงจะลดลง เมื่อนายหัตถาจารย์ตกแต่งประดับประดาก็รู้ว่าจะได้ประสบพบเห็นซึ่งพระเวสสันดรเจ้านายของตน จึงคำลนร้องก้อง โกนจนาฏสนั่นทั้งพารา เพื่อแสดงความยินดีและตักเตือนชาวพระนครศรีพีให้เตรียมตัวติดตามไปรับเสด็จทั้งพลช้างพลม้าและพลเดินเท้าต่างก็เปล่งเสียงแสดงความยินดีเอิกเกริกลั่นป่าโกลาหล ครั้งนั้นกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ ก็ทรงกีฑาทัพเสด็จเลยล่วงเข้าป่าใหญ่ ทรงเชยชมพนาภัยตลอดมัคคา เสด็จมาจนล่วงหนทางได้16 โยชน์พระเวสสันดรราชฤาษีประทับอยู่ในสถานที่ใด พระชาลีราชกุมารก็เสด็จนำไปสู่ประเทศที่นั้นด้วยประการฉะนี้อาตมาภาพรับประทานวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในเวสสันดรชาดกมหาราช กัณฑ์ที่ 11 พอสมควรแก่เวลาขอยุติเทศนาไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้มหาราชปัปพังนิธิตังประดับประดาด้วยพระคาถา69พระคาถา